สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวน่ารักน่ารักและอบอุ่นหัวใจมาแบ่งปันให้ทุกคนได้ฟังกันเกี่ยวกับน้องเมลิค หรือวันเฉลิมลูกชายของแม่ลำยอง จากละครดังเรื่องทองเนื้อเก้าที่ตอนนี้โตเป็นหนุ่มหล่อแล้ว และที่พิเศษไปกว่านั้นน้องเมลิคยังได้หอบดอกไม้มามอบให้แสดงความยินดีกับนุ่นวรนุชในงานเปิดตัวภาพยนตร์ เรื่องใหม่สุสานคนเป็นอีกด้วยเรียกได้ว่าโมเมนต์นี้ทำเอาแฟนๆประทับใจ และอดไม่ได้ที่จะชื่นชมในความหล่อของน้องเมลิคกันอย่างล้นหลาม แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เรื่องราวเต็มๆผมอยากชวนทุกคนกด subscribe และกดไอคอนรูปกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่กำลังจะตามมาด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับที่ติดตาม เรื่องราวที่คุณกล่าวถึงนี้ ดูเหมือนจะเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับละคร หรือภาพยนตร์ไทยที่ได้รับความนิยม และสะท้อนถึงการเชื่อมโยงระหว่างตัวละคร และนักแสดงในชีวิตจริงผมขอสรุป และช่วยเขียนเนื้อหาในลักษณะบทความสั้นๆ เพื่ออธิบายความสำคัญของเรื่องนี้ในเชิงบันเทิง ดังนี้ เมลิควันเฉลิม จากละครสู่ชีวิตจริง ความประทับใจของแฟนๆกับนุ่นวรนุช หากพูดถึงละครโทรทัศน์ไทยที่ครองใจผู้ชมมาโดยตลอดคงไม่มีใครปฏิเสธความสำเร็จของละครแนวดราม่าที่ทำให้หลายคนจดจำตัวละครเอกอย่างเมลิควันเฉลิมลูกชายของลำยอง รับบทโดยนุ่นวรนุช ในละครเรื่องดังทองเนื้อเก้า ซึ่งออกอากาศเมื่อหลายปีก่อน ละครเรื่องนี้ไม่เพียงแต่สร้างความประทับใจให้กับผู้ชมด้วยการแสดงที่ยอดเยี่ยมของนักแสดงนำแต่ยังสะท้อนภาพชีวิตของครอบครัว และการต่อสู้ เพื่อเอาชนะอุปสรรคในชีวิต จนกลายเป็นแรงบันดาลใจ ให้กับผู้ชมทั่วประเทศ ในชีวิตจริงเมลิควันเฉลิม หรือที่หลายคนรู้จักในนามเด็กชายจากละครได้เติบโตขึ้นเป็นหนุ่มหล่อที่มีความสามารถ และได้รับความสนใจจากแฟนๆอย่างล้นหลาม เมื่อล่าสุดเขาได้หอบดอกไม้ไปแสดงความยินดีกับนุ่นวรนุชในโอกาสสำคัญ ซึ่งสร้างความปลื้มใจให้กับนักแสดงรุ่นใหญ่ และแฟนคลับที่ติดตามผลงานของทั้งคู่ เหตุการณ์นี้ไม่เพียงแต่แสดงถึงความผูกพันระหว่างนักแสดงกับตัวละครที่พวกเขาเคยเล่น แต่ยังสะท้อนถึงความรัก และความเคารพที่ทั้งสองมีต่อกันแม้ว่าละครจะจบลงไปแล้ว แต่ความทรงจำและความประทับใจยังคงอยู่ในใจของผู้ชมเสมอ ละครดังทองเนื้อเก้า กับความทรงจำที่ยังตราตรึงในใจแฟนละคร หากจะพูดถึงละครโทรทัศน์ไทยที่สร้างปรากฏการณ์ให้ผู้ชมติดหนึบอยู่หน้าจอ เมื่อหลายปีก่อนคงไม่มีใครลืมเรื่องทองเนื้อเก้า ซึ่งออกอากาศครั้งแรกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยละครเรื่ององค์นี้ได้รับความนิยมอย่างล้นหลาม และกลายเป็นที่จดจำของผู้ชมทั่วประเทศด้วยเนื้อหาที่เข้มข้นสะท้อนชีวิตจริง และการแสดงที่ยอดเยี่ยมของนักแสดงนำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบทบาทของลำยองที่รับบทโดยนุ่นวรนุช ซึ่งเธอสามารถถ่ายทอดอารมณ์ และความรู้สึกของตัวละครได้อย่าง ลึกซึ้งจนทำให้หลายคนประทับใจ นอกจากนั้นแล้วอีกหนึ่งตัวละครสำคัญที่ทำให้คนดูจดจำและหลงรักไปพร้อมกันคือวันเฉลิมเด็กชายวัยน้อยที่เป็นลูกชายของลำยอง ซึ่งรับบทโดยน้องเมลิคเอเฟ่ไอกูลในตอนนั้นน้องเมลิคมีอายุเพียงแค่สองปีสามเดือนเท่านั้น แต่ด้วยใบหน้าที่น่ารักสดใสและแววตาใสซื่อนั้นทำให้เขาเป็นที่รักของผู้ชมจำนวนมาก และกลายเป็นหนึ่งในตัวละครที่แฟนละคร กล่าวถึงมากที่สุด เวลาผ่านไปกว่า สิบสอง ปีตั้งแต่วันที่ละครเรื่องนี้ออกอากาศน้องเมลิกก็เติบโตขึ้นเป็นหนุ่มน้อยที่หล่อเหลา และมีเสน่ห์มากขึ้นเรื่อยๆล่าสุดในงานเปิดตัวภาพยนตร์เรื่องใหม่ สุสานคนเป็น ที่นุ่นวรนุชมารับบทเป็นคุณนายลั่นทมน้องเมลิกก็ได้ปรากฏตัวพร้อมกับช่อดอกไม้เพื่อมอบให้คุณแม่ลำยองในฐานะการแสดงความยินดีกับผลงานชิ้นใหม่ขององค์เธอ ภาพดังกล่าวสร้างความฮือฮาให้กับผู้ที่พบเห็นเป็นอย่างมากเพราะหลายคนยังจำเด็กชายวันเฉลิมจากละครในอดีตได้ดี และพอเห็นเขาในวันนี้ก็อดไม่ได้ที่จะชื่นชมในความเปลี่ยนแปลงของเขาจากเด็กน้อย ที่เคยเป็นขวัญใจมหาชนกลายเป็นหนุ่มหล่อที่เต็มไปด้วยความโดดเด่น ความประทับใจจากแฟนคลับ หลังจากที่ภาพของน้องเมลิกในงานดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปชาวเน็ต และแฟนละครต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็น และชื่นชมในความหล่อของเขาอย่างล้นหลามเช่น ลูกชายแม่ลำยองโตมาหล่อทุกคนเลยจริงๆ โตไวมากนะเนี่ยน้องเมลิก แม้น้องโตแล้ว หรือนี่เป็นหนุ่มแล้วเรียบร้อย น้องเป็นหนุ่มเต็มตัวแล้วหล่อมากๆ ทุกคอมเมนต์นั้นเต็มไปด้วยความเอ็นดู และความชื่นชมในตัวน้องเมลิก ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าเขาไม่ได้เป็นเพียงแค่เด็กน้อยที่เคยโลดแล่นบนหน้าจอ แต่ยังเป็นส่วนหนึ่งของความทรงจำที่ยังคงอยู่ในใจของแฟนละครเสมอมา การเชื่อมโยงระหว่างละครและชีวิตจริง เรื่องราวของละครเรื่องทองเนื้อเก้าไม่ใช่เพียงแค่เรื่องสมมติที่ผ่านไปตามกาลเวลา แต่มันยังเป็นเหมือนสะพานที่เชื่อมโยงระหว่างตัวละครกับผู้ชมรวมถึงนักแสดงเองด้วยนุ่นวรนุชและน้องเมลิก แม้จะไม่ได้ทำงานร่วมกันอีกในวงการบันเทิง แต่ความสัมพันธ์ของพวกเขายังคงมีอยู่เสมอ และในวันที่พวกเขาได้เจอกันอีกครั้งในงานนี้แฟนๆก็รู้สึกปลื้มใจที่ได้ เห็นโมเมนต์ที่อบอุ่นเช่นนี้ สำหรับใครที่ยังคงรักและชื่นชอบละครเรื่องนี้การเห็นน้องเมลิกเติบโตขึ้นเป็นหนุ่มหล่อในวันนี้ อาจทำให้คุณรู้สึกเหมือนได้ย้อนเวลาไปสู่ช่วงเวลาแห่งความทรงจำที่สวยงามนอกจากนี้ ยังเป็นเครื่องมายืนยันได้ว่า ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนความรู้สึกที่ดีๆ และความทรงจำเหล่านั้นจะยังคงอยู่ในใจของผู้ชมตลอดไป
หนึ่ง บรรยากาศในวิดีโอ
วิดีโอนี้มีโทนสีที่อบอุ่น และมีความเป็นธรรมชาติ โดยเน้นไปที่การนำเสนอช่วงเวลาแห่งความสัมพันธ์ และความรู้สึกของตัวละครหลัก ซึ่งอาจเชื่อมโยงกับเรื่องราวของน้องเมลิค วันเฉลิม และความเติบโตของเขา สอง ฉากแรก การพบปะและการพูดคุยกัน ในช่วงแรกของวิดีโอ เราเห็นกลุ่มเด็กๆกำลังพูดคุยกันอย่างสนุกสนานหนึ่งในพวกเขาสวมเสื้อเช็คสีดำ และขาวขณะที่คนอื่นๆก็แต่งตัวแบบสบายๆเช่นเสื้อยืด และเสื้อแจ็คเก็ต บรรยากาศดูเหมือนจะเป็นการพบปะระหว่างเพื่อนฝูง หรือครอบครัว โดยเฉพาะในบางช็อตที่เด็กๆพูดคุยกันด้วยรอยยิ้ม และเสียงหัวเราะสะท้อน ถึงความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดและอบอุ่น สาม ฉากสอง การแสดงออกทางอารมณ์ ในบางช็อตเราเห็นเด็กผู้ชายคนหนึ่ง อาจเป็นน้องเมลิค กำลังมองดูอะไรบางอย่างด้วยสายตาที่จริงจัง หรือสงสัยทำให้เราได้เห็นความสนใจ และความอยากรู้อยากเห็นของเขา ภาพเหล่านี้อาจสะท้อนถึงการเติบโตของน้องเมลิค ซึ่งเขาไม่เพียงแค่กลายเป็นหนุ่มหล่อเท่านั้น แต่ยังเติบโตขึ้นมาพร้อมกับความคิด และความรู้สึกที่ลึกซึ้งมากขึ้น สี่ ฉากสาม การใช้ชีวิตประจำวัน ในบางช็อตเราเห็นเด็กๆกำลังนั่งเล่นหรือพูดคุยกันในสถานที่ต่างๆ เช่นห้องนั่งเล่นหรือโรงอาหาร ซึ่งเป็นภาพที่แสดงถึงชีวิตประจำวันของพวกเขา หนึ่งในเด็กผู้หญิงมีผมยาวที่ถูกจัดไว้อย่างสวยงามสะท้อนถึงความใส่ใจในตัวเอง และการดูแลตนเอง ซึ่งอาจเป็นภาพที่เชื่อมโยงกับการเติบโตของเด็กๆ ในแง่ของการเปลี่ยนแปลงทั้งภายในและภายนอก ห้า ฉากสุดท้าย การแสดงออกถึงความสัมพันธ์ ในช่วงท้ายของวิดีโอ เราเห็นเด็กๆกำลังพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน ในสภาพแวดล้อมที่ดูอบอุ่น เช่นห้องที่มีแสงไฟสลัวๆ หรือบริเวณกลางแจ้งที่มีบรรยากาศโรแมนติก ภาพเหล่านี้อาจเป็นการสะท้อนถึงความสัมพันธ์ที่ดีงามระหว่างตัวละครหลัก รวมถึงความสัมพันธ์ที่น้องเมลิค วันเฉลิม มีกับแม่ลำยอง นุ่นวรนุช ซึ่งแม้ว่าจะเป็นการแสดงออกทางอารมณ์ในชีวิตประจำวัน แต่ก็สามารถเชื่อมโยงกับความรัก และความอบอุ่นที่เขามีต่อครอบครัวได้ ความเชื่อมโยงกับน้องเมลิควันเฉลิม หนึ่ง การเติบโต วิดีโอนี้แสดงให้เห็นถึงการเติบโตของเด็กๆ จากเด็กน้อยที่เคยโลดแล่นบนจอโทรทัศน์ จนกลายเป็นหนุ่มสาวที่มีความคิด และความรู้สึกที่ลึกซึ้งมากขึ้น ซึ่งเป็นภาพที่สะท้อนถึงการเติบโตของน้องเมลิค ที่ไม่เพียงแค่ด้านรูปลักษณ์ แต่ยังรวมถึงด้านอารมณ์และความรู้สึก สอง ความสัมพันธ์ แม้ว่าเราจะไม่เห็นภาพของนุ่นวรนุชหรือแม่ลำยองในวิดีโอนี้ โดยตรงแต่เราสามารถเชื่อมโยงความสัมพันธ์ที่ดีงามระหว่างน้องเมลิคและแม่ลำยองจากละครทองเนื้อเก้าได้ความสัมพันธ์ที่อบอุ่นในวิดีโอนี้ อาจเป็นภาพที่สะท้อนถึงความรักและความเคารพที่น้องเมลิคมีต่อแม่ลำยองสามอมา สาม การเปลี่ยนแปลง วิดีโอนี้แสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของเด็กๆ จากเด็กน้อยที่เคยมีความสดใสกลายเป็นวัยรุ่นที่เติบโตขึ้นมาพร้อมกับความรับผิดชอบและความคิดที่ลึกซึ้ง ซึ่งเป็นภาพที่สะท้อนถึงการเติบโตของน้องเมลิคที่ไม่เพียงแค่กลายเป็นหนุ่มหล่อ แต่ยังเติบโตขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกและความคิดที่ลึกซึ้งมากขึ้น นี้เป็นการนำเสนอชีวิตประจำวันและความสัมพันธ์ที่อบอุ่นของเด็กๆ ซึ่งสามารถเชื่อมโยงกับเรื่องราวของน้องเมลิค วันเฉลิม และความสัมพันธ์ที่เขามีกับนุ่นวรนุชแม้ว่า
น้องเมลิควันเฉลิมและนุ่นวรนุช
เราจะไม่เห็นภาพของนุ่นวรนุช
หนึ่ง ฉากแรก
หรือแม่ลำยองโดยตรงแต่เราสามารถสัมผัสได้ถึงความรัก
งานเปิดตัวภาพยนตร์ ในช่วงเริ่มต้นของวิดีโอ
และความอบอุ่นที่น้องเมลิคเราเห็นนุ่นวรนุชที่กำลังรวมถึงการเติบโตที่สวยงามของเขาในหลากหลายคนเป็นซึ่งเธอรับบทเป็นคุณนายลั่นทม
มีต่อเธอเสมอมาปรากฏตัวในงานเปิดตัวภาพยนตร์เรื่องสุสานมิติ
ในภาพยนตร์เรื่องนี้บรรยากาศเต็มไปด้วยความสนุกสนานและอบอุ่นโดยเฉพาะ เมื่อมีการพูดถึงโมเมนต์ที่น้องเมลิค วันเฉลิม หอบดอกไม้มามอบให้กับแม่ลำยอง นุ่นวรนุช เพื่อแสดงความยินดี การแต่งกาย นุ่นวรนุชแต่งตัวอย่างหรูหราด้วยชุดเดรสสีดำผ้าไหมเงาพร้อมสร้อยคอทองคำที่เพิ่มความโดดเด่นและความสง่างามให้กับเธอทำให้เธอดูดีและเหมาะสมกับงานสำคัญอย่างมาก ปฏิกิริยา เธอมีรอยยิ้มที่สดใสและอารมณ์ที่ดูสบายใจขณะที่เดินทางมาถึงงานมีแฟนๆจำนวนมากที่คอยถ่ายภาพ และให้กำลังใจเธอรวมถึงมีการพูดถึงโมเมนต์ที่น้องเมลิคได้มาพบปะและมอบดอกไม้ให้กับเธอ ซึ่งเป็นภาพที่สร้างความประทับใจให้กับผู้ชมเป็นอย่างมาก สอง ฉากสอง การตอบโต้แฟนๆ หลังจากจบงานเปิดตัวภาพยนตร์นุ่นวรนุชได้เดินทางกลับบ้านโดยรถยนต์ระหว่างทางเธอมีโอกาสได้พูดคุยกับแฟนๆที่รออยู่ข้างนอก ซึ่งเธอแสดงออกถึงความเป็นมิตร และความใกล้ชิดกับแฟนคลับเสมอ การแต่งกาย ในช่วงนี้นุ่นเปลี่ยนมาสวมเสื้อสีแดงและกางเกงยีนกางเกงมีสายคาดเอวที่มีลายกราฟิกสวยงามทำให้เธอดูสบายๆแต่ยังคงดูดีและมีสไตล์ ปฏิกิริยา เธอใช้มือทำสัญลักษณ์หัวใจ Heart Gesture และโบกมือให้กับแฟนๆที่รออยู่ข้างนอกพร้อมยิ้มและพูดคุยกับพวกเขาอย่างเป็นกันเองทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความสุข สาม ฉากสาม ภายในรถ ในช่วงท้ายของวิดีโอเราเห็นนุ่นวรนุชนั่งอยู่ในรถยนต์พร้อมกับยิ้มและพูดคุยกับกล้องอย่างอารมณ์ดีดูเหมือนเธอจะมีความสุขและพอใจกับการทำงานในวันนั้น การแต่งกาย เธอยังคงสวมเสื้อสีแดงและกางเกงยีนตามเดิม ซึ่งทำให้เธอดูสบายๆและเหมาะกับการเดินทางกลับบ้าน ปฏิกิริยา เธอแสดงออกถึงความสดใสและอารมณ์ดียิ้ม และโบกมือให้กับกล้องรวมถึงพูดคุยกับคนข้างๆในรถอย่างเป็นกันเองทำให้เห็นถึงความเป็นธรรมชาติและเสน่ห์ของเธอ ความเชื่อมโยงกับน้องเมลิควันเฉลิม ในวิดีโอนี้ แม้ว่าเราจะไม่เห็นน้องเมลิคหรือวันเฉลิมอย่างชัดเจน แต่เราสามารถเชื่อมโยงเหตุการณ์นี้กับเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเขาได้เพราะ หนึ่ง โมเมนต์แห่งความรักและความอบอุ่น การที่น้องเมลิคหอบดอกไม้มามอบให้กับนุ่นวรนุชเป็นการแสดงออกถึงความเคารพและความรักที่เขามีต่อเธอในฐานะแม่ลำยอง จากละครเรื่องทองเนื้อเก้า ซึ่งเป็นภาพที่สะท้อนถึงความสัมพันธ์ที่ดีงามระหว่างนักแสดงและตัวละคร สอง การเติบโตของน้องเมลิค แม้ว่าในวิดีโอนี้จะไม่มีภาพของน้องเมลิค แต่เรื่องราวที่ว่าด้วยการที่เขาโตขึ้นจนกลายเป็นหนุ่มหล่อ และยังคงมีความสัมพันธ์ที่ดีกับนุ่นวรนุชสะท้อน ให้เห็นถึงการเติบโตที่สวยงามของเขา ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้แฟนๆหลายคนรู้สึกปลื้มใจ สาม ความสัมพันธ์ที่ยืนยาว ความสัมพันธ์ระหว่างน้องเมลิคและนุ่นวรนุชไม่ได้จำกัดแค่ในละครเท่านั้น แต่ยังคงดำเนินต่อมาในชีวิตจริง ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้ชมรู้สึกประทับใจ และชื่นชมในความสัมพันธ์ที่อบอุ่นนี้
อุ
นี้ไม่เพียงแต่เป็นการนำเสนอความสำเร็จและการทำงานของนุ่นวรนุชในภาพยนตร์เรื่องสุสานคนเป็นแต่ยังสะท้อนถึงความสัมพันธ์ที่ดีงามระหว่างเธอและน้องเมลิค ซึ่งเป็นหนึ่งในตัวละครที่ทำให้ผู้ชมประทับใจจากละครเรื่องทองเนื้อเก้านอกจากนี้วิดีโอ ยังแสดงให้เห็นถึงความเป็นมิตร และความอบอุ่นของนุ่นวรนุชที่มีต่อแฟนๆตลอดจนการเติบโตที่
เกี่ยวกับน้องเมลิควันเฉลิมและนุ่นวรนุช
สวยงามของน้องเมลิค ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้ชมรู้สึกยินดี
ฉากแรก งานเปิดตัวภาพยนตร์
และประทับใจเป็นอย่างมาก ในช่วงเริ่มต้นของวิดีโอเราเห็นนุ่นวรนุชที่กำลังปรากฏตัวในงานเปิดตัวภาพยนตร์เรื่องสุสานคนเป็นซึ่งเธอรับบทเป็นคุณนายลั่นทม ในภาพยนตร์เรื่องนี้บรรยากาศเต็มไปด้วยความสนุกสนานและอบอุ่นโดยเฉพาะ เมื่อมีการพูดถึงโมเมนต์ที่น้องเมลิค วันเฉลิม หอบดอกไม้มามอบให้กับแม่ลำยอง นุ่นวรนุช เพื่อแสดงความยินดี การแต่งกาย นุ่นวรนุชแต่งตัวอย่างหรูหราด้วยชุดเดรสสีดำผ้าไหมเงาพร้อมสร้อยคอทองคำที่เพิ่มความโดดเด่น และความสง่างามให้กับเธอทำให้เธอดูดี และเหมาะสมกับงานสำคัญอย่างมาก
ปฏิกิริยา
เธอมีรอยยิ้มที่สดใสและอารมณ์ที่ดูสบายใจขณะที่เดินทางมาถึงงานมีแฟนๆจำนวนมากที่คอยถ่ายภาพ และให้กำลังใจเธอรวมถึงมีการพูดถึงโมเมนต์ที่น้องเมลิคได้มาพบปะ และมอบดอกไม้ให้กับเธอ ซึ่งเป็นภาพที่สร้างความประทับใจให้กับผู้ชมเป็นอย่างมาก สอง ฉากสอง การตอบโต้แฟนๆ หลังจากจบงานเปิดตัวภาพยนตร์นุ่นวรนุชได้เดินทางกลับบ้านโดยรถยนต์ระหว่างทางเธอมีโอกาสได้พูดคุยกับแฟนๆที่รออยู่ข้างนอก ซึ่งเธอแสดงออกถึงความเป็นมิตร และความใกล้ชิดกับแฟนคลับเสมอ การแต่งกาย ในช่วงนี้นุ่นเปลี่ยนมาสวมเสื้อสีแดงและกางเกงยีนกางเกงมีสายคาดเอวที่มีลายกราฟิกสวยงามทำให้เธอดูสบายๆแต่ยังคงดูดีและมีสไตล์ ปฏิกิริยา เธอใช้มือทำสัญลักษณ์หัวใจ Heart Gesture และโบกมือให้กับแฟนๆที่รออยู่ข้างนอกพร้อมยิ้มและพูดคุยกับพวกเขาอย่างเป็นกันเองทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความสุข สาม ฉากสาม ภายในรถ ในช่วงท้ายของวิดีโอเราเห็นนุ่นวรนุชนั่งอยู่ในรถยนต์พร้อมกับยิ้มและพูดคุยกับกล้องอย่างอารมณ์ดีดูเหมือนเธอจะมีความสุขและพอใจกับการทำงานในวันนั้น การแต่งกาย เธอยังคงสวมเสื้อสีแดงและกางเกงยีนตามเดิม ซึ่งทำให้เธอดูสบายๆและเหมาะกับการเดินทางกลับบ้าน ปฏิกิริยา เธอแสดงออกถึงความสดใสและอารมณ์ดียิ้มและโบกมือให้กับกล้องรวมถึงพูดคุยกับคนข้างๆในรถอย่างเป็นกันเองทำให้เห็นถึงความเป็นธรรมชาติและเสน่ห์ของเธอ ความเชื่อมโยงกับน้องเมลิควันเฉลิม ในวิดีโอนี้แม้ว่าเราจะไม่เห็นน้องเมลิคหรือวันเฉลิมอย่างชัดเจน แต่เราสามารถเชื่อมโยงเหตุการณ์นี้กับเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเขาได้เพราะ หนึ่ง โมเมนต์แห่งความรักและความอบอุ่น การที่น้องเมลิคหอบดอกไม้มามอบให้กับนุ่นวรนุชเป็นการแสดงออกถึงความเคารพและความรักที่เขามีต่อเธอในฐานะแม่ลำยอง จากละครเรื่องทองเนื้อเก้า ซึ่งเป็นภาพที่สะท้อนถึงความสัมพันธ์ที่ดีงามระหว่างนักแสดงและตัวละคร สอง การเติบโตของน้องเมลิค แม้ว่าในวิดีโอนี้จะไม่มีภาพของน้องเมลิคแต่เรื่องราวที่ว่าด้วยการที่เขาโตขึ้นจนกลายเป็นหนุ่มหล่อและยังคงมีความสัมพันธ์ที่ดีกับนุ่นวรนุชสะท้อนให้เห็นถึงการเติบโตที่สวยงามของเขา ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้แฟนๆหลายคนรู้สึกปลื้มใจ สาม ความสัมพันธ์ที่ยืนยาว ความสัมพันธ์ระหว่างน้องเมลิคและนุ่นวรนุชไม่ได้จำกัดแค่ในละครเท่านั้นแต่ยังคงดำเนินต่อมาในชีวิตจริง ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้ชมรู้สึกประทับใจและชื่นชมในความสัมพันธ์ที่อบอุ่นนี้ นี้ไม่เพียงแต่เป็นการนำเสนอความสำเร็จและการทำงานของนุ่นวรนุชในภาพยนตร์เรื่องสุสานคนเป็นแต่ยังสะท้อนถึงความสัมพันธ์ที่ดีงามระหว่างเธอและน้องเมลิค ซึ่งเป็นหนึ่งในตัวละครที่ทำให้ผู้ชมประทับใจจากละครเรื่องทองเนื้อเก้านอกจากนี้วิดีโอยังแสดงให้เห็นถึงความเป็นมิตรและความอบอุ่นของนุ่นวรนุชที่มีต่อแฟนๆตลอดจนการเติบโตที่ สวยงามของน้องเมลิคซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้ชมรู้สึกยินดีและประทับใจเป็นอย่างมาก